สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เรามากันที่ออโตบานจะพาไปดูเหล่า BMW M4 เพื่อนนี่เลย ผมบอกเลยแต่ละคันนี้คือแบบโคตรสุดครับทุกคนที่ออโตบาน คันนี้ M4 g แปดสิบสอง stage สอง หรือจะเรียก stage สาม ก็ได้นะเพราะว่า มีจูนเกียร์ด้วยเพื่อนนะบอกเลยคันนี้ประมาณแปดร้อยกว่าม้านะเพื่อนนะโคตรบ้าเลยคันนี้คันนี้ก็จะเป็น ซี เอส สี่ แต่ว่าย้ายทุกอย่างเป็น M สี่ และไฮไลท์มันอยู่ตรงที่เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนี่ แล้วก็จะมีนี่สี Speed Dino คันนี้ก็เป็น อ่า เอฟ แปดสิบสอง เหมือนกันนี่เป็น M สี่ รถแท้นะแล้วก็จะมีคันส้มคันส้มก็รถแท้นะ M สี่ เอฟ แปดสิบสอง เบรกเซรามิกทั้งคู่สุด สุดจัดเลยแต่ละคันนะเพื่อนนะเดี๋ยวเรามารับชมกันเนาะว่าแต่ละคันจะขายเท่าไหร่เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาขาย M สี่ กันด้วยอะใครชอบกดไลค์กดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชม M สี่ เลยผมไปไปครับทุกคนไปหาพิชิตออโตบานกันเลยครับผมพิชิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้มาออโตบานประมาณปีกว่าเนาะ
โอ้โหนานมาก
เดี๋ยววันนี้
<laughs> กลับมาอีกแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะมาดู บี เอ็ม ที่ออโตบานหน่อยพี่
โอเคได้เลยครับ
ทำไมบี เอ็ม ถึงเยอะจังอะพี่ที่ร้าน
คือช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ากลับมาอีกครั้ง
อ่าครับ
ไม่รู้มาพร้อมกันนัดหมายมาหรือเปล่า
อ่าครับพี่
แล้วก็มาพร้อมๆกันครับ ก็
มีคันไหนบ้างเนี่ยวันนี้พี่
วันนี้จะที่จอดโชว์ก็จะเป็นทั้งรถทั้งรถแต่งด้วยแล้วก็รถที่ขายด้วยนะครับตอนนี้ก็ออโตบานมีทำออโตบานเทรดดิ้งมาสักพักหนึ่งแล้วเป็นเกี่ยวกับรถมือสอง
อ่าครับ รถที่ขายด้วย อ่าครับพี่ อ่าครับ
แล้วก็เป็นรถที่แบบสภาพที่คัดมาแล้ว แล้วก็เป็นสภาพแบบว่าแต่งมาแล้วด้วยไม่ต้องเสียตังค์แต่งเพิ่ม
อ่าครับ อ่าครับพี่ อ่าครับอ่าเดี๋ยวเราไล่คันนี้ก่อนพี่
ครับผมอ่ะเดี๋ยวดู
เอ็มสี่
คันแรกเลยเป็น M สี่ ตัว จี แปดสิบสอง Competition นะครับก็เป็นตัวล่าสุดตอนนี้เลยของ
อ่าครับพี่
M สี่ นะครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็เพิ่งขายไป
อ่าครับ
ล่าสุดแล้วก็ลูกค้ากลับเข้ามาอีกทีเพิ่งจะสั่งของแต่งไป
อ่าครับ
แต่งไปประมาณล้านหนึ่งเดี๋ยวกำลังจะใส่แล้ว
แต่งไปล้านหนึ่ง
แต่งไปล้านหนึ่ง
โอ้โห
แต่คันนี้คันนี้ต้องบอกคันนี้ต้องบอกก่อนว่าคุ้มมากๆเพราะว่า
ดูหน่อยได้ไหมพี่มีอะไรบ้าง อ่าครับ
คนที่ซื้อไปสภาพคือแต่งมาดูเดิมๆนะแต่ทุกอย่าง
เออใช่ดูเหมือนเดิมๆพี่
เดิมๆแต่ทุกอย่างทำมาหมดแล้ว
อ่าครับพี่
ล้อเปลี่ยนแล้ว มีตัว downpipe Akrapovic มีท่อทั้งเส้น
อ่าครับ
Akrapovic
อ่าครับ
จูนมาแปดร้อยม้าส่งกล่องไปจูนเรียบร้อย
แปดร้อยม้าโอ้โห stage สองถูกไหมพี่
แล้วก็จูนจูนไป stage สองแล้วก็จูนเกียร์ stage สามเรียบร้อยแล้ว
อ่าครับโอ้ stage สามเลยเหรอ
ใช่นี่ที่กลับมาแต่งนี่คือแต่งสวยงามเฉยๆเพื่อให้มันเต็มมากขึ้น
อ่าครับพี่ อ่าครับพี่ถามเรื่อง downpipe นิดนึงพี่ชิดปกติ
นี่
Akrapovic อ่าหลายๆคนเขานิยมเปลี่ยนกันไหม
แล้วแต่คนนะถ้าบางคนที่สุดๆจริงๆเขาจะเปลี่ยน
อ่าครับ
downpipe Akrapovic ด้วย
ถ้าเหลือใช่ไหม
ใช่ถ้าเหลือๆหน่อยแล้วก็เอาไปจูนต่อแค่นั้นเลยจบ
ถ้าเหลือ อ่าครับ เฉพาะท่อทั้งเส้นรวม downpipe เท่าไหร่อ่ะพี่
อยู่ประมาณสี่แสน
ประมาณสี่แสน
ใช่ถูกต้องครับ
ท่อประมาณสามแสนเนาะ
ท่อประมาณสามแสนใช่ครับ
ประมาณสามแสนโอ้โหโคตรเดือดเลยทุกคนนะ
สุดสุดสุดเสียงได้ด้วย
เดือดมากอย่างด้านหน้ามีหน้าเดิมเลยว่าหรือว่ามีใส่อะไรไหมพี่
อันนี้เดิมๆเป๊ะๆทุกอย่างมาจากโรงงานอย่างนี้เลย
อ่าครับไอพวกคาร์บอนนี่คือเดิมเลยป่ะพี่
อ่าคาร์บอนเดิมหมดเลยครับ
คาร์บอนก็เดิมอ๋อไม่มีลิ้นเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ ยังไม่มีลิ้นเนี่ยมาเติมลิ้น
อ๋อมาเติมลิ้น
แล้วก็มีเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น ซี เอส แอล
อ๋อเป็นตัวซี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายร่างใหม่เป็นอีกคันหนึ่งแล้วก็จะแรปสีใหม่ด้วย
เอส แอล กระจังหน้า อ่าครับ อ่าครับสีนี้ก็สวยอยู่แล้วนะพี่นะ
ใช่อันนี้สีเดิมครับ
เนาะสีเดิมก็สวยอ่ะเรามาดูล้อ ล้อนี้ผมบอกเลยแพงมากนะทุกคนนะ อันนี้ล้อแท้ถูกป่ะพี่พี่ชิด
ใช่อันนี้ล้อแท้ บี เอ็ม เลยครับเป็นลายตัว
โอ้ย
เก้าหกสาม เอ็ม
อันเนี้ยผมบอกเลยหายากมากและแพงมากทุกคน
ใช่มันเป็นแบบ lightweight ด้วยเจาะรู
ใช่ใช่โอ้โหคือสุดมากแล้วช่วงล่างอะพี่ทำไหม
ช่วงล่างยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าสั่งกับพี่ไปแล้วเป็นตัว เค ดับเบิลยู ตัวไอ้ H เอ เอส ที่มันสามารถปรับสูงต่ำได้
อ่าครับ อ๋อโอเคโอเค
High เขาเรียกว่าอะไร High Adjustment อะไรสปริงสักอย่าง
อ่าครับ กระจก M ปกตินะพี่เนาะ
อ่าปกติครับมาเดิมๆเลย
กระจก M ปกติหลังคาคาร์บอนปกตินะทุกคนนะ
หลังคาคาร์บอนแบบสองเส้นเหมือนเดิมสไตล์ M
ภายในมีทำอะไรไหมพี่หรือว่าเดิม M เลย
ภายในเป็นเดิมๆอยู่ใช่มาเป็นคาร์บอนอย่างนี้หมดเลย
เดิมเดิม M เนาะ อ่าครับผมพวงมาลัยคาร์บอนคอนโซลคาร์บอนเบาะก็เป็น bucket seat M นะทุกคนนะนี่
ใช่พี่ชอบบอกเขามากเลยนะ
ใช่เบาะสวยเบาะสวย
กระกระเจียวคาร์บอนกระเจียวคาร์บอน
<laughs> นี่นี่สวยสวยสวย
เอ้ยมันมันนั่งกระชับมากเลยนะ
ใช่เบาะสวยมากทุกคนเนาะหลังก็แบบเป็นคาร์บอนหมดเลยนะดูดิ
ใช่ แต่ติดนิดเดียวถ้ากลับไปต่างจังหวัดก็เมื่อยหน่อย
อืมใช่พี่ใช่อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงอย่างด้านหลังมีทำอะไรไหมพี่ชิด
ด้านหลังเดิมหมดเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อเดิมหมดเลย
แต่คันนี้เน้นเดิมๆหมกๆ
อ่าครับนี่อันนี้
แต่ว่าแปดร้อยม้า
อันนี้ ท่ออาคานะทุกคนนะ
อ๋อมีท่อเออมีมีดิฟมีท่อใช่ใช่ใช่
มี diff มี diff มีท่ออ่านี่นะทุกคนนะคันนี้คันนี้ก็ขายไปแล้วถูกไหมพี่ชิด
ใช่ คันนี้ขายไปแล้วครับกลับมาแต่งเพิ่ม
คันนี้ขายไปแล้วแล้วอย่างคันน้ำเงินนะพี่ชิดคันนี้
คันนี้ยังไม่ขายเพิ่งมาสดๆร้อนๆ
อ่าครับพี่
อันนี้คือ เอ็ม สี่ เหมือนกันแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นรถย้าย
อ่าครับพี่
ก็ย้ายแบบสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว
อ่าครับ
แล้วไฮไลท์ของเขาก็เป็นเกียร์กระปุก
เกียร์กระปุกด้วย
แทบไม่เคยเห็นมีใครทำเกียร์กระปุกมาก่อน
อ่าใช่พี่
เนาะคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอีกแนวทางหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเข้าเกียร์
อ่าครับผม
ในสไตล์ เอ็ม สี่
อ่าแนวแบบฝรั่งหน่อยอ่า
อ่าแนวฝรั่งหน่อย
ใช่ใช่คันนี้ท่อเดิมเนาะพี่เนาะ
คันนี้เท่าเดิมครับ
คันนี้ท่อเดิม
ใส่คาร์บอนรอบคัน
ก็คือคันนี้เดิมเลยเป็น ซี สี่ แต่ว่าย้ายทุกอย่างของ เอ็ม สี่ มาหมดเลย
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมพี่หลังคาคาร์บอนกันชนกันชนท้ายถูกไหมพี่
ใช่ทุกอย่างครบทุกจุดเหมือนที่เขาทำทำกัน
อ่าครับ นี่นะก็จะมีพวกกันชนหน้ากันชนหลังก็คือเป็น เอ็ม สี่ เอฟ แปดสิบสอง หมดเลยแล้วก็มี diffuser คาร์บอนแต่ว่ายังเป็นท่อเดิมเนาะ
อ่าเป็นท่อเดิม
ล้อก็เป็นล้อ M เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ ล้อ M ดำนะทุกคนนะแล้วก็เบรกเดิมเนาะนี่ประมาณนี้เลยคันนี้ขายไหมเนี่ยพี่ชิด
ขายครับ
เท่าไหร่พี่
คันนี้ขาย สามจุดแปด ล้าน
สามจุดแปด
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าสำหรับใครที่สนใจนะต่อไป
ใครอยากอยากวักอยากวักไอ้คันนี้ได้อยู่
คันเหลืองพี่อ่ะคันเหลือง
Speed Yellow
Speed Yellow
เอ็ม สี่ เอฟ แปดสิบสอง Competition ของแท้
คันนี้รถแท้ถูกป่ะพี่
อันนี้รถแท้ครับ
คันนี้รถแท้
คันนั้นรถย้ายอันนี้รถแท้ใครที่อยากได้รถแท้บอกเลยว่าตอนนี้เรามีอยู่สองคัน
อ่าครับพี่
นี่คัน
คันนี้มีอะไรบ้างอะพี่อะไรอยาก
เหลือง คันเหลืองมีติ๊กออปชั่นเป็นเบรกเซรามิกมาแล้วติ๊กอันนี้น่าจะโดนไปประมาณเจ็ดแสน
อ๋อ อ่าครับผมเฉพาะเบรกเนาะเฉพาะเบรก
ล้อเป็นล้อเดิมอ่าล้อล้อสไตล์ M เหมือนเดิมเป็นตัวก้านดาว
อ่าครับแล้วก็จะเป็นพวก
อ๋อแล้วก็
part คาร์บอนเนาะ part คาร์บอนรอบคันอ่าครับผม
อ่าพาคาร์บอนรอบคันถูกต้องครับ แล้วก็เครื่องมีใส่ ยังไม่ได้คันนี้เดิมๆไม่จูน
อ่าคันนี้เดิมๆไม่จูน
สำหรับใครที่แบบว่ากลัวเครื่องพังมาคันนี้ได้เลยหรือจะเอาไปจูนเพิ่มก็ได้แต่คันนี้มีท่อทั้งเส้นเป็น
อ่าครับ อ่าครับ
ไอ พี อี แล้ว
อ๋อคันนี้มีท่อไอพี
อ่าแล้วก็มีซื้อเพิ่มเป็นตัว
อี
O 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 โอ บี ดี ด้านด้านในที่ปรับเสียงเปิดปิดได้
อ่าครับพี่ อ๋อโอเค หลักๆคันนี้มันน่าจะโหดที่เบรกถูกไหมพี่เนาะ
ใช่เบรกเซรามิก
โหดที่เบรก อันนี้เบรกเซรามิกนะทุกคนนะติด option ประมาณเจ็ดแสนกว่านะโหแล้วช่วงล่างอะพี่ต้องทำไหม
ช่วงล่างเป็นตัวสปริงเหมือนกัน เค ดับเบิลยู ตัวปรับสูงต่ำได้
อ๋อ โอเคอันนี้ล้อเดิมเนาะพี่เนาะ
ล้อเดิมครับ
ล้อเดิมสวยนะ
บางคนเขาก็ชอบนะลายเนี้ย
สวยสวยใช่สวยสวย
ไม่ต้องเป็นล้อแต่งก็ได้ดูกินคีนดี
ใช่สวยดีสีเหลืองตัดสีเงินนะทุกคนนะแล้วก็เป็นเบรกสีทองเนาะ
แล้วก็มีกองกรุ๊ป เอ็ม
อ่าครับผม
เรียบร้อยแล้ว
กระจกคาร์บอนหลังคาคาร์บอนนะพี่เนาะ
ใช่
ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูท้ายนิดนึงทุกคนนะนี่ท้าย นี่ท้าย นี่ด้านหลัง หล่อมาก Speed Yellow คันนี้ขายเท่าไหร่อ่ะพี่ชิด
คันนี้ขาย สี่จุดหก
สี่จุดหก
อ่านี้ สี่จุดหก
ราคาก็จะต่างกับคันน้ำเงินนิดนึงเนาะ
ห่างกันนิดนึงก็ต่างกันอยู่ประมาณ
ต่างกันนิดนึง
แปดแสน
อ่าครับผมเออถ้าเกิดแนะนำเนาะมาเล่นรถแท้ดีกว่าพี่เนาะ
อ่า ถ้ารถย้ายกับรถแท้ ใช่ถ้าเพิ่มอีกหน่อยมีงบถึงก็ไปรถแท้ก็ได้แล้วแต่
อ่าครับ เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีข้างในด้วยมีเขาใส่พวงมาลัย
ต่อไป
shift light
ผมไร shift light อ่ะดู
อ่าดูข้างในหน่อยเขาอุตส่าห์ทำ trim มา
อ่าครับผม
ให้มันติดอ่ะเฮ้ยให้เปิดไม่ได้เดี๋ยวกุญแจก่อน
อย่างภายในก็คือจะเป็นอ่ามีพวงมาลัยที่เป็น shift light นะทุกคนนะแล้วก็จะเป็นพวกแบบสีเหลืองๆก็คือเขาจะทำให้มัน match กันหมดเลยนี่
เปิดเลยเปิดเลย
อ่านี่
อ่านี่
ภายใน
พวงมาลัยของ M แท้เลยตัว
อ๋อพวงมาลัย
shift light
อ๋อนี่ของแท้เหรอพี่
อ่าของแท้เลยแล้วก็มีตัด trim สีเหลืองตอนแรกไม่ใช่สีเหลืองเขาก็ตัด trim ให้มันเหมือนภายนอก
อ่าครับผม ให้มันดูแบบเป็น two-tone นะพี่เนาะ
อ่าทำหัวเกียร์ฐานเกียร์เพิ่มเบรกมือเพิ่มกันเป็น
อ่าครับ อ่าครับ
กลายเป็นคาร์บอนทั้งหมด
เออเฮ้ยสวยเลยทุกคนเนาะสวยจัดเลย
เลขไมล์น้อยด้วยสามหมื่น
สามหมื่นรถแท้ด้วยนะทุกคนนะ
เออ ใช่รถแท้ด้วย
อันนี้แผงประตูเขานะ นี่แผงประตู
ใส่แผงประตูทำหมดเลยถอดออกไปทำ
อ่าครับผม อ่าครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเบาะ M นะ
นี่
เป็นรู
อ่าเป็นรูเหมือนกันใช่
อ่าครับผม ข้างในสวยมากเลยผมอะไร shift light เนี่ยทุกคนนะ
คันนี้เนียนคันนี้เนียนคนคนขายดูแลดี
อ่าครับ อ่าครับผม
วันหนึ่งขับไปสิบโล
อ่าครับต่อไปคันส้มพี่ชิด
มาคันส้มต่อ
คันส้มมา
คันส้มเป็น เอ็ม สี่ Competition เอฟ แปดสิบสอง เหมือนกันแต่ว่าข้อแตกต่างกับคันเหลืองก็คือตัวนี้เป็นตัว
อ่าครับพี่
lci
อ่าครับพี่
ตัวนั้นเป็นตัวก่อน lci อ๋อลืมบอกไปคันเหลืองเขามีเปลี่ยนไฟหน้าเป็น lci แล้ว
มันต่างกันยังไงอะพี่
ไฟหน้า lci ก็จะเป็นตัวไม่เป็นวงกลมแล้วเห็นไหมมันจะเป็นตัวขึ้นมาจากข้างๆอ่ะอยากๆขึ้นมาใช่อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วไฟท้ายคันเหลืองก็เปลี่ยนเป็น
อ๋อหยักๆหน่อยใช่ไหมหยักๆอ๋อ โอเค
โอ แอล อี ดี แล้ว
อ๋อ โอ แอล อี ดี
อ่าถูกต้องครับ
อ่าครับพี่แล้วอย่างคันส้มรายละเอียดเยอะไหมพี่
คันส้มต้องบอกว่าของแต่งแน่นกว่า
อ่าครับพี่
แล้วก็เป็นตัว lci แล้วด้วย
อ่าครับพี่
เนาะสีก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาใครที่ชอบสีแนวนี้หรือแนวนี้คือหายากทั้งคู่นั่นแหละแต่ใครแล้วแต่คนชอบ
อ่าครับ อ่าครับ
อันนี้ก็จะมีเป็นชุดแต่งคาร์บอนรอบคัน
อ่าครับ
ปกติแล้วก็มีไฮไลท์ของเขาคือเป็น downpipe กับท่อรองเส้นเป็น Akrapovic มาแล้ว
ก็เหมือนคันเทาเหมือนคันเทาอ่า
เหมือนคันเทาเลยอันนี้คือจัดเต็มแล้วก็มีโช้คอีกโช้คเป็นตัว Bilstein บี สิบหก
บี สิบหก
ก็คือตัวท็อปสุดเลย
อ่าครับผม
ก็คือถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็จบอ๋อมีเบรกด้วยเบรกกับล้อ
มีเบรก อ่าครับ
นี่ก็เปลี่ยนมาแล้วด้วย
อ่าครับ
ล้อเป็นตัวหน้าขอบสิบเก้าหลังยี่สิบ
อ่าครับนี่
แล้วก็ติ๊กเป็นออปชั่นเบรกเซรามิก
อันนี้ล้อลายยอดฮิต เอ็ม สามเอ็มสี่เนาะพี่เนาะอ่าครับผมแล้วก็เป็นเบรกเซรามิกเหมือนคันเหลืองเลยโอ้โหคันนี้เหมือนของจะสุดกว่าเนี่ยใช่ไหมพี่ใช่ไหมของสุดกว่าตั้งแต่ท่อกระเดาไปทุกคนนะเป็นอาคารทั้งเส้นเลยนะ
ใช่ลายยอดฮิตของเขาเลย ใช่ถูกต้อง คันนี้สุดกว่า อืม แต่ถ้าให้พี่พูดเรื่องภายในหรือเรื่องรายละเอียดต่างๆอ่ะคันนี้
อ่าครับ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรดีวะ
เนียบกว่าเนียบกว่าอ่ะ
มันเนี้ยบกว่าเออแต่คันนี้จะออกดุดุของแต่งเยอะๆสภาพพอโอเคใช้ได้อะไรเงี้ย
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับแต่สองคันมันก็หายากทั้งคู่นะพี่เนาะหายากทั้งคู่คันนี้สีส้มก็หายากสีเหลืองก็หายากนะทุกคนนะ
หายากทั้งคู่ใช่ครับ อ่าใช่ แต่คันนี้หายากที่สุดคือคันนู้น
คันเขียวอ่าอันนั้นก็หายากสีหายากมากและอย่างคันส้มขายเท่าไหร่พี่ชิด
คันเขียว ใช่ใช่ คันส้มขายอยู่ สี่จุดแปด
สี่จุดแปด
อันนี้ ไอ้ยสี่อันนี้ สี่จุดหก นี่ สี่จุดแปด ต่างกัน สองแสน
ออกตังค์สองแสน
ใช่แต่ว่าของแต่งนี่ต่างกันเยอะเลยนะ
อ่าครับผม
ตอนนี้มีโช้คมีท่อเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
อ่าครับผม
อืม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูหลังนิดนึงนะทุกคนนะเอ็มสี่
มาไปดูด้านหลังกัน
คันนี้กระจกคาร์บอนหลังคาคาร์บอนนะทุกคนนะนี่ให้ดูท้าย อันนี้ไฟหลัง lci นะพี่เนาะ
แอล ซี ไอ แล้วครับ
ไฟหลัง แอลซีไอ
ตัวปกติของเขาเลย
โอเคแล้วก็จะมีดิฟบอสไซเนอร์นะพี่เนาะอ่า
อ่าดิฟหลังปลายท่อคาร์โบวิก
โอเคท่อคือจะเป็น Akrapovic ทั้งเส้นถูกไหมพี่
ใช่มากับมากับของชุดเขาเลย
ไอคันเหลือง ไอ พี อี เนาะ
ไอ พี อี ปลายท่อก็ไอพีอี
อ่าคันเหลืองไอพีอีนะทุกคนนะ
เหมือนกัน ใช่
ท่อก็ประมาณแสนกว่าเนาะ ไอพีอีอ่า
ถูกต้องครับแสนกว่าบาท
อันนี้ก็ประมาณรวมดับไปก็สี่แสนนะทุกคนนะคันนี้น่าจะคุ้มสุด
แล้วก็พวงมาลัยมีทำ Alcantara ด้วย
ได้เลยพี่ชิดถ้างั้นเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อร้านหน่อยพี่
ได้เลยครับก็สำหรับใครที่อยากจะแต่งรถนะครับหรือว่าอยากจะซื้อรถ บี เอ็ม หรือรถยุโรปครับเราก็มีเข้าคัดเข้ามาให้เรื่อยๆนะครับให้ลูกค้าแบบคอยที่คอยหาอยู่นะครับต้องการนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางเดิมนะครับ Autobahn Thailand นะครับก็มีทั้ง Facebook Instagram YouTube Channel นะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับราคาหรือสินค้าต่างๆนะครับก็ ไลน์ แอด แอด ออโตบานเหมือนเดิมนะครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเค ฝากช่องไว้ด้วยสวัสดีครับ
ครับ นี่นะทุกคนคลิปนี้พามาออโตบานนะพามาดู บี เอ็ม ทั้งหมดเลยนี่เป็นไงถ้าเกิดใครที่หา เอฟ แปดสิบสอง รถแท้อยู่ก็ติดต่อมาได้นะเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds. Pussy cat on my lap, push it.